คนโบราณก็พูดกันนะครับ ว่าปลูกกล้วยในช่วงเข้าพรรษาแล้วจะไม่ได้กิน มันก็จริงนะครับ จริงสำหรับคนที่ไม่มีระบบน้ำนะเข้ามาช่วยในช่วงหน้าแล้งนะครับ อันนี้คือเรื่องจริงเลย สวัสดีครับ พบกับ Maxคนรักเกษตรนะครับ วันนี้นะครับ Maxคนรักเกษตรก็จะมาเล่าเรื่องของการปลูกกล้วยนะครับ จากหลายๆคนนะครับที่พูดกันมาว่าหรือว่าจะเป็นคนโบราณคนเฒ่าคนแก่นะครับ ถึงไม่แนะนำให้ปลูกกล้วยในช่วงเข้าพรรษา เพราะอะไรนะครับ วันนี้นะครับ Maxคนรักเกษตรก็จะมาเล่าประสบการณ์หรือว่าแนวทางจากที่ได้เคยเจอมานะครับสำหรับผมก็ปลูกกล้วยอยู่ตอนนี้ก็อยู่2ไร่นะครับ มีทั้งหมดอยู่70สายพันธุ์ ปลูกมาแล้วก็ประมาณ 7-8 ปีแล้วนะครับ ก็จะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังว่าทำไมเขาถึงไม่ให้ปลูกกล้วยในช่วงเข้าพรรษาจริงอย่างที่เขาเล่ากันมาหรือเปล่า เพราะอะไรนะครับ เดี๋ยววันนี้ Maxก็จะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังกันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำส่วนตัวนะครับ เป็นแนวทางความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ที่ได้พบได้ประสบการณ์ได้พบเจอกันมานะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ปลูกกล้วยในช่วงเข้าพรรษา กล้วยในช่วงหน้าฝนนะครับ เขาจะได้รับน้ำเต็มที่ก็คืออีกอย่างก็คือเขาจะได้มีหน่อเยอะนะครับ พอมีหน่อเยอะ เราก็เลยอยากจะขุดไปปลูกเพื่อที่จะขยายนะครับ อันนี้ก็มีหลายคนนะครับ ชอบที่จะปลูกกล้วยในช่วงเข้าพรรษาทำไมนะครับ ถึงไม่ให้ปลูกกล้วยในช่วงเข้าพรรษาก็เพราะว่าส่วนมากแล้วนะครับ ในสมัยแต่ก่อนนะครับ เขาจะไม่ค่อยมีระบบน้ำกัน เราก็จะใช้วิธีการตักจากบ่อบ้างจากสระบ้างนะครับ เพื่อที่จะมาลดต้นไม้ของเรานะครับ แต่แตกต่างจากปัจจุบันนะครับ มีระบบน้ำที่ค่อนข้างทันสมัยว่าจะเป็นระบบน้ำปั๊มน้ำสปริงเกอร์ เป็นระบบโซลาร์เซลล์นะครับ เข้ามาช่วย อันนี้ก็จะทำให้สะดวกสบายแล้วก็ได้ตามใจต้องการนั่นเองนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ว่าหน้าฝนที่เราปลูกเนี่ย อายุหน้าฝนก็จะอยู่ประมาณสัก 4 เดือนนะครับ 4 เดือน 5 เดือน แล้วแต่พื้นที่นะครับ อย่างเช่นตอนนี้อย่างเช่นผมเนี่ยอยู่จังหวัดอุบลนะครับฝนก็จะทิ้งช่วงในช่วงเดือนไหนครับ ในช่วงพฤศจิกาเนี่ยก็คือไม่มีฝนแล้วนะ ฝนจะเริ่มหายเลย ก็แสดงว่าก็จะมีฝนอยู่ช่วง มิถุนากรกฎาสิงหากันยานะครับ ตุลาก็จะมีแต่ว่าไม่เยอะก็อยู่ประมาณ 5 เดือนนะครับ ทีนี้กล้วยที่เราปลูกในช่วงเข้าพรรษาก็คือเดือน 7 หรือเดือนกรกฎาคมนั่นเองนะครับ อันนี้เดือน 7 นะ เรา ถ้าเป็น กล้วยหอมหรือว่าเป็นพวกกล้วยไข่นะครับ เขาจะมีอายุ 5 เดือน 6 เดือนนะครับ เขาจะเริ่มออกปีแล้วนะครับเนี่ย หลังจากตัดปีแล้วอีก 2 เดือนถึงจะเก็บผลผลิตได้ สรุปแล้วปลูกกล้วยก็อยู่ประมาณสัก 8 เดือน 9 เดือนนะครับ อันนี้คือพร้อมเก็บผลผลิตนะ อันนี้คือกล้วยหอมนะครับ ถ้ากล้วยน้ำว้าก็จะยืดออกไปหน่อยประมาณสัก10 เดือน 11 เดือน บางต้นก็ปีหนึ่งนะครับเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของ เราดูแลด้วยนะครับ ฉะนั้นแล้ว ปลูกในช่วงเข้าพรรษาก็คือเดือน 7 เราลองนับไปดูนะครับว่า 7 เดือน 8 เดือน 9 เดือน 10 เดือน 11 เดือน 12 ก็คือกล้วยที่เราปลูกในช่วงเข้าพรรษานะครับ เขาจะไปตกเครือในช่วงเดือน 12 นั่นก็คือเดือนธันวาคม เดือนธันวาคมเนี่ยสำหรับภาคอีสานแล้วก็คือเริ่มแล้งแล้วนะครับทุกคนเนี่ย ก็คือฝนจะเริ่มทิ้งช่วงตั้งแต่พฤศจิกาแล้วนะครับ ก็แสดงว่าแล้งมา 2 เดือน นั่นคือเดือนพฤศจิกา เดือนธันวา เนี่ยก็คือกล้วยจะขาดน้ำแล้วนะครับ พอกล้วยขาดน้ำเป็นยังไงครับ ก็คือ 1 เจริญเติบโตช้า 2 ต้นไม่แข็งแรง พอตกเครือมานะครับ เครือก็จะรีบได้ผลน้อย บางต้นเนี่ยโดนลมหนาวพัดหักเลยนะครับ เพราะว่าช่วงพฤศจิกาธันวาเนี่ย จะมีลมหนาวเข้ามาทำให้ ดิน ก็จะแห้งเร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าลมพัดผ่าน ดินแห้งเร็ว แล้วก็ใบกล้วยก็จะแห้ง ใบแตกฉีกขาดนะครับ ถ้าเราไม่มีระบบน้ำเนี่ยเข้ามาช่วยเนี่ยจะทำให้กล้วยชะงักการเจริญเติบโตทำให้กล้วยไม่สมบูรณ์บางต้นเนี่ยก็หักนะครับ พูดง่ายๆก็คือเหมือนที่ คนโบราณก็พูดกันนะครับ ว่าปลูกกล้วยในช่วงเข้าพรรษาแล้วจะไม่ได้กิน มันก็จริงนะครับ จริงสำหรับคนที่ไม่มีระบบน้ำนะเข้ามา ช่วยในช่วงหน้าแล้งนะครับ อันนี้คือเรื่องจริงเลย โดยประสบการณ์ส่วนตัวแล้วนะครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่มีระบบน้ำในช่วงหน้าแล้งก็คือกล้วยจะไม่ได้กินนะครับ ถ้าตกเครือก็เครือรีบไม่สมบูรณ์ ส่วน คนที่ปลูกกล้วยอยู่แล้วนะครับ เขาก็จะมีระบบน้ำเข้ามาช่วย ถ้าฝนไม่ตกสัก 4-5 วันเนี่ยเขาก็สามารถเปิดสปริงเกอร์นะครับ หรือให้เป็นน้ำหยดเนี่ยให้กล้วยได้กินได้สม่ำเสมอ อันนี้ก็ทำให้กล้วยเขาสมบูรณ์หรือได้ผลผลิตได้ดีนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ การปลูกกล้วยในช่วงเข้าพรรษานี้ มีส่วนอย่างมากนะครับสำหรับคนที่ไม่มีระบบน้ำเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ใครที่คิดอยากจะปลูกกล้วยแนะนำเลยนะครับ ต้องวางแผนให้ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบน้ำ ว่าเราจะให้ ระบบไหนเป็นระบบสปริงเกอร์หรือระบบน้ำหยด หรือเป็นระบบ ไส้ไก่ที่ปล่อยให้มันไหลไปตามคลองนะครับ เนี่ยเราก็ต้องมาเช็คดูนะครับ ว่าเราพร้อมไหมและอีกอย่างก็คือน้ำในช่วงหน้าแล้งเนี่ย เรามีมาเติมบ่อไหม นะครับสำหรับมือใหม่นะครับ อันนี้จะมีปัญหาก็คือยังไม่มีประสบการณ์นะครับว่าที่ที่เราอยู่บางคนเนี่ยขุดสระ ไว้ใหญ่นะครับ แต่พอหน้าแล้งก็คือน้ำหมด เพราะว่าเพิ่งทำครั้งแรกก็ยังไม่รู้นะครับว่าน้ำจะอยู่ได้พ้นแล้งไหมนะครับ ส่วนคนที่เคยปลูกมาก่อนเขาก็จะรู้ว่าพื้นที่ตัวเองเนี่ย มีน้ำเพียงพอใช้ในช่วงหน้าแล้งอย่างเต็มที่ อันนี้เขาก็จะไม่มีปัญหานะครับ ส่วนคนที่เริ่มมาทำเกษตรบางคนเนี่ยซื้อที่ใหม่ขุดบ่อใหม่นะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าน้ำในบ่อของที่ขุดใหม่เนี่ยจะอยู่ได้ พ้นแล้งหรือเปล่า หรือว่าจะมีระบบน้ำที่จะมาเติม เพิ่มขึ้นหรือเปล่า อันนี้ ยังไม่มีเนี่ย อันนี้ก็น่าเป็นห่วงนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ประสบการณ์เนี่ยมันจะทำให้เรารู้ว่าเราควรที่จะ แก้ไขตรงไหนดีนะครับ ส่วนคนที่มีระบบน้ำอยู่แล้วก็ถือว่าไม่มีปัญหาสำหรับคนที่จะต้นไม้ จะปลูกกล้วยหรือว่าปลูกต้นไม้ปลูกทุเรียนปลูกเงาะปลูกอะไรต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ อันนี้เป็นคำแนะนำสำหรับผม Maxคนรักเกษตรก็มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับว่า ทำไมนะครับ เขาถึงไม่ให้ปลูกกล้วยในช่วงเข้าพรรษากัน อันนี้แหละก็คือปัญหาหลักเลยก็คือระบบน้ำนะครับ เขาถึงไม่ให้ปลูกกัน อย่างเช่นกล้วยข้างหลังเครือผมเนี่ย ผมปลูกในช่วงหน้าแล้งนะครับเนี่ย ปลูกในช่วงหน้าแล้ง ผมมีระบบน้ำนะครับ ก็ทำให้กล้วยของเขานะสมบูรณ์นะครับ เพราะว่า ช่วงหน้าฝนเนี่ย เขาได้รับน้ำเต็มที่ลูกเขาก็จะใหญ่เครือใหญ่สมบูรณ์นะครับ อย่างกล้วยตัวนี้เป็นกล้วยหอมเตี้ยนะครับเนี่ย ก็ได้อยู่ประมาณ8หวีเนี่ย เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้าเราอยากให้กล้วยตกเครือในช่วง หน้าฝนเนี่ย เราจะต้องปลูกในช่วงหน้าแล้ง ทีนี้ในช่วงหน้าแล้งเนี่ย มันก็จะมีปัญหาก็คือ1เนี่ยไม่มีน้ำลด 2ก็คือไม่มีหน่อพันธุ์ เพราะว่าหน่อพันธุ์ส่วนมากแล้วมัน จะมีหน่อกันในช่วงหน้าฝน เวลาต้นกล้วยนะครับได้รับน้ำฝนเนี่ย มันก็จะแตกหน่อออกมา เราก็เลยขุดขยายไปปลูกกันในช่วงหน้าฝน ส่วนในช่วงหน้าแล้งนะครับ ก็จะไม่ค่อยมีหน่อปลูกกัน เพราะว่าไม่มีน้ำลด หน่อเขาก็จะไม่ค่อย งอกออกมานะครับ อย่างส่วนที่สวนผมเนี่ยมีระบบน้ำเต็มที่นะครับ ก็มีหน่อในทุกช่วง ไม่ว่าจะเป็นหน้าแล้งหน้าฝนหน้าหนาวเนี่ย ก็คือมีหน่อตลอดเลยนะครับ ก็จะไม่มีปัญหาในเรื่องของ ระบบน้ำ กล้วยของผมก็จะสมบูรณ์สวยงามนะครับ ก็สามารถให้ผลผลิตได้ในทุกช่วงฤดูนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ใครที่คิดอยากจะทำสวน จะทำสวนกล้วยหรือว่าจะทำสวนต่างๆนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับ ต้องวางแผนเรื่องระบบน้ำให้ดีนะครับ เพราะว่า 1 ปีนะครับมี 3 ฤดูนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เราต้องเตรียม ให้พร้อมนะครับว่าเราจะ รับมือนะครับในช่วง ฤดูไหน นะครับ ถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ยเราก็ต้อง ป้องกันในเรื่องน้ำขังน้ำท่วมนะครับ เราก็ต้องดูด้วยว่าพื้นที่ของเราน้ำมันท่วมไหมน้ำมันขังไหม ระบายน้ำได้ดีหรือเปล่า เวลาหลังฝนตกเนี่ย อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ เพราะว่ากล้วยเป็นพืชที่ชอบน้ำ นะครับ แต่ว่า จะไม่ชอบน้ำขัง ถ้าน้ำขังตามโคนเนี่ย มันก็จะทำให้กล้วย โคนเน่ารากเน่า บางต้นเนี่ยอย่างกล้วยน้ำว้านี่ชอบเป็นไผ่ ตายกันเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เราจะปลูกกล้วยปลูกต้นไม้นะครับ เราก็จะต้อง แนะนำเลยนะครับ ต้องทำโคกยกโคกให้เขา อย่างเช่นแปลงที่ผมปลูกเนี่ย ผมก็จะทำ ยกโคกให้เขา แล้วก็หาดิน ที่คิดว่าดินเนี่ยมีธาตุอาหารเยอะ เพื่อที่จะมาปลูกต้นไม้ กันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ดินนี่ก็สำคัญนะครับ เพราะถ้าดินดียังไงก็มีชัยไปกว่าครึ่ง มีชัยไปกว่าครึ่งในที่นี้ก็คือ ดินเนี่ยเปรียบเสมือนปุ๋ยเลยนะครับ ถ้าดินดีเนี่ยเหมือนดินในบางพื้นที่เห็นไหมครับที่เขาปลูกทุเรียนกัน ดินในพื้นที่ อย่างนั้นน่ะเขาดินเขาดีจริงๆนะ เพราะว่าธาตุอาหารในดินเนี่ยเขามีเยอะ บางพื้นที่เนี่ยแทบไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย แค่รดน้ำก็ได้กินแล้ว ซึ่งต่างจากบางพื้นที่อย่างเช่นพื้นที่ของผมเนี่ยเป็นดินทรายดินที่นาเก่า พอหน้าแล้งนะครับ ดินก็จะแห้งขาว ดินร้อน พอหน้าฝนก็จะอุ้มน้ำ ถ้าปลูกกล้วยก็คือเน่า เนี่ยก็มีปัญหา เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เราจะทำสวน เราจะต้องดูดินก่อน ดินนี่สำคัญที่สุดเลยนะครับ เพราะว่า ก่อนที่จะปลูกเราจะต้องมีที่ก่อน เดี๋ยวที่ที่เราจะปลูกเป็นดินแบบไหน ดินอุ้มน้ำไหม ดินระบายน้ำได้ไหมนะครับ อันนี้เราต้องดูตรงนี้ก่อน พอเราดูว่าดินตรงนี้สามารถปลูกต้นไม้ได้ ดินน้ำไม่ท่วมขังต้นไม้เจริญเติบโตได้ดีเนี่ยเราก็ค่อยไปหาแหล่งน้ำกันนะครับ ว่าแหล่งน้ำเราจะได้ไหมนะครับ ว่าน้ำเรามีบ่อบาดาลหรือเปล่า มีสระที่สามารถเก็บน้ำ ได้หรือเปล่าเนี่ยเราก็ต้องค่อยไปดู ในเรื่องของระบบน้ำกัน นะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ Maxคนรักเกษตรก็มีแนวทางนะครับสำหรับการทำเกษตรหรือว่าปลูกกล้วยมาเล่าประสบการณ์ให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมเลยนะ ส่วนใครที่มีความคิด นอกเหนือจากผมก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางเป็นประสบการณ์ให้กับคนที่เขาสนใจที่จะทำเกษตรกันนะครับ ก็สามารถที่จะมาเล่าสู่กันฟังได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ผมได้ทำมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปลูกกล้วยทำเกษตรผสมผสานต่างๆนะครับ อันนี้ผมก็จะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังส่วนมากแล้วในสวนผมก็จะเน้นไปทางกล้วยเป็นส่วนใหญ่นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชม กันด้วยนะครับ ฝากกดติดตาม Maxคนรักเกษตรไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดกับคลิปต่อไปสำหรับวันนี้นะครับ Maxคนรักเกษตรก็ลาไปก่อน เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ